สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่กับผมนะครับวิชัยครับจากช่อง JN Chai นะพี่ๆนะ ก็ผมเนี่ยจะมาสอนน้องนะครับเรื่องการสาธิตตัดขนนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะ อยู่ได้อีกนานหรือเปล่าที่นี่เพราะว่าผมต้องขอบคุณที่นี่ด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยกล้าแสดงออกในตัวนะพี่ๆนะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมต้องขอบคุณเพื่อนพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ก็ FC ที่น่ารักทุกคนนะพี่ๆนะ ก็ผมก็จะมาสอนน้องทุกขั้นตอนเลยนะครับ เพื่อ สืบทอดจากผมได้นะครับ เพราะว่าการที่จะทำตัดขนแกะหรือจะทำงานชิ้นโชว์ต่างๆเนี่ย ชิ้นโชว์ต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะพี่ๆนะ มันก็ต้อง แบ่งความรู้ รุ่นสู่รุ่นครับผม ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ บางทีงานผมก็เยอะนะ ก็ทั้งมาสอนงานทั้งโชว์ด้วยครับพี่ๆครับ ก็ไม่ค่อยทำ YouTube ก็ไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่นะครับพี่ๆนะบางทีนะช่วงนี้ผมก็นอนดึกนะ ก็ต้อง ขออภัยทุกท่านเลยนะครับ ที่ ไม่เห็นผมลงคลิปบ่อยๆนะครับ เหมือนคนอื่นเขานะครับพี่ๆนะ ก็ ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ ยังติดตามผมอยู่นะครับพี่ๆนะขั้นตอนที่หนึ่ง สิ่งที่โดนไม่ได้หนึ่งใบหู สอง อวัยวะเพศสามเต้านม แล้วก็ อุปกรณ์ที่จะใช้ มีใบหวีใบรอง4ซี่ ใบหวี13ซี่โอเค ขั้นตอนที่หนึ่ง โอเคลง หนึ่ง สองพยายามลงไปนิดนึง หนึ่งไม่ใช่ทีเดียวหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคนี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองเอาขาเข้าข้างใน อันเนี้ย เอาข้างในปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็เอียงแกะลงมา ดันตรงนี้ ดันตรงนี้โอเค หนึ่ง สอง สามโอเคขั้นตอนที่สาม ครูฝึกจะทำการแต่งทรงผม ดึงโอเค แล้วก็ตัดลำคอเอาขาเข้านี้ ไอ้เนี่ยยังคงเหมือนกันเสมอโอเค แล้วก็เอียงคอแกะ โอเคตัดลำคอหนึ่ง สอง ไม้สวยๆหนึ่ง สอง สามโอเค แล้วก็จับครูฝึกจะทำการล็อกข้อศอกเอียงแกะมานิดนึงโอเคพอ โอเค ตัดโอเคนั่นแหละ1 2 3 4และทำการตัดด้านล่างสู่ด้านบนปึ๊บ5โอเค ขั้นตอนที่4ก็คือและแกะจะถูหมุนตัวไปเรื่อยๆ เองก็เอาขานี้ มานี่ เพื่อให้แกะเราจะได้หมุนโอเคนั่นแหละ เอาเนี้ยพอถึงตรงนี้ปุ๊บเองเอาเนี้ยเข้าข้างในเลยโอเค แล้วก็เอียงแกะลงไปตรงเข่านิดนึงโอเคเอียงไปนิดนึงเพื่อให้แบบกล้ามมันสวยเห็นไหม โอเค แล้วก็จับตรงนี้ โอเคแล้วก็ แกะจะทุ่มหมุนตัวไปเรื่อยๆเองตามไปทีหนึ่งหนึ่งนี่ขาเดินหน้า สองตามไปด้วยสองเดินหน้าสามเดินหน้า สี่เดินหน้า ห้าเดินหน้าพอ แล้วก็ขั้นตอนที่ห้าเองก็เอาขานี้เดินมานี้ โอเคแล้วก็เอานี้กลับ โอเคกลับตรงนี้กลับอย่าอ้าขาเยอะเอาแค่เดินเลยแล้วก็เอาคอแกะเข้าใต้เป้า เข้าใต้เป้าโอเคนั่นแหละ แล้วก็ จะทำการตัดขนให้หมดจะตัดจากด้านล่างสู่ด้านบน1 2 3 4เดินเข้าไปเลยหลัง5 6 7 8 9โอเค โอเคพอ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายไปเก็บ
ก็
ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ ยังติดตามผมอยู่นะครับพี่ๆนะก็ ผมเนี่ย สอนน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ผมต้องขอลาตัวเพียงเท่านี้นะพี่ๆนะเดี๋ยวคืนนี้หรือพรุ่งนี้จะเจอกันนะครับผมจะมีคลิป ลงใหม่นะครับพี่ๆนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม คอมเมนต์ได้นะครับพี่ๆนะก็เป็นแกเองนะครับ ก็ ผมต้องลาตัวเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับ